7-8 ปีที่แล้วอะค่ะที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่ 4 ทีนี้ เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต ก็ไปพบเจลคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยากแม้กระทั่งยาน้ำเองหรือเป็นผงเอามาละลายก็ยังทานยากค่ะ คุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจลแล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนนตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะคือก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำคุณแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อยอยากจะลองทานต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาลแนนก็เลยบอกว่าไม่แม่ก็ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้วแม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะทานเจลค่ะ ก็คุณแม่ก็ search ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้คุณพ่อค่ะช่วยสั่งมาให้ทานพอมาทานเจลปุ๊บได้ประมาณ3 เดือนไม่เกิน4 เดือนแน่นอนนายก็ด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลยเปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกินปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะจากระยะที่4อะค่ะขึ้นมาเป็นระยะที่3แล้วครีเอตินีน BUN ก็คือดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะจากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อมาแล้วแม่เนาะทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน
แต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักก็ลดมากลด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  ก็เลยมาทานเจลทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่ายแล้วก็ต้องให้เลือดตลอดเดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่เคยให้เลือดแต่ก่อนจะให้แทบทุกปี6 เดือน3 เดือนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ ปกติ
คือแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
มากๆใช่ค่ะยังไงนั้นก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจล
แล้วก็แนะนำให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไตแล้วก็
นะคะ
ยายอยู่บ้านอายุ92 ปีก็ให้กินค่ะแข็งแรงยายค่ะ
ก็ให้ ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้านแข็งแรงกันทั้งบ้านนะคะ
ใช่ทาน แต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายาก กินยายาก ยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกิน ยาน้ำยาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกิน พอแม่มารู้ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจล ทานง่าย ทานง่ายแล้วก็พกไปที่ไหนก็ได้ พอทานเข้าไป ฉีกซอง ฉีกซองแล้วก็บีบ มันจะซึมเข้าร่างกายของเรา ทำให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไตของแม่ก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำ เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณอูมิ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอูมิ กินง่ายพกง่าย ไปทางไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ขอบคุณอูมิมากๆ ค่ะ